มึงอยากดูใช่ไหมว่าชนบทนี่เป็นยังไงเนี่ยชนบทของแท้เลยนะเนี่ยดูกันนะชนบทแท้ คนนี้เขาปลูกข้าวกันนะคนที่อยู่ชนบทก็เขาปลูกข้าวกันนะเราชนะได้เลยถนนไปหน้าพี่น้องฮัตเซลเหทพคนมันจะเลื่อนแล้วเนี่ประเทศที่จะเลื่อนเป็นแบบไอ้บอยเนาะไอ้บอยเราโปรโมทเราโปรโมทโอ้ทางทางเราแม่นนี่นี่ทางประเทศไทยเคยเห็นบอกหัวนนั่ล้านหรือหัวเจ้าห่อนห้วย คอยว่าี่ล่มล่วงดิคอยว่าแตกเลยบ่มีผมบึงเอาบอยเลยนี่ประเทศเล่าหันเดี๋ยวกูเมื่ืเดอวจิไปไทยให้บึงบอยสบายดีคอยกุ้งไม่รลุนคล้ายฟันเนาะมือนี้มาพบๆกันหมืดหมึดนี่คือถนนไปหน้าพี่น้องนี่ถนนไปหน้าประเทศไทยเมื่อหน้าคอยไปไทยให้เบึงอยู่โบรูลลาอันนี้ลุลลา เห็นบ <S ol ace ll> อกโซลาเซล์กันแนวนี่<ฮ>ประเทศที่จะเลื่อนเป็นแบบนี้โอกาสที่ได้เห็นดินนิดหน่อยเนาะแมนแมนโอกาสที่ได้เห็นดินนี่คือ,อ,ค,อคือแค่ขอบทางและเจ้าคุณซื้อจะไหนมือหนิเคอได้มาเห็นดินตูงหอยุูงนาของเมืองไทยนีโ่โอ้คอยกัดได้ยินว่าทางไอ้บอยเนาะออไอ้บอยแล้วโปรโมดแล้วโปรโมด โอ้ทาง,งทบนทางเราแมนเอาก็เลยอยากมาโชวให้เราเบ้างนนะนี่นี่ทางประเทศไทยเคยเห็นบ่กเอออ,อ,อยากเห็นบ่นี่เอาหัวทุบกับหัวแตกพวกนี่นี่เ <c oughs> อาอยังกูเสื้อบ่คนโอ้ยแข็งป๊กบ่อยเลยไอ้บอยเลยแข็งไรไอ้ หัวนั่นล้านหรือหัวเจ้าก่อนห้วยคอยว่านี่ลม่ลมล่วงดิคอยว่าแตกได้บ่มอยมีฝนมันจ,จะเกินแน่บ่อยเอ้ยนี่แหละถนนประเทศไทยอันนี้คือบันนอกนี่นี่เออนอกบ้านนอกกับเบิ้งที่เราบอกกูเสียงนั้งอีดาดอีดาดอยู่ปุ๋นีเสียงมาเฮา ระเบื้องที่พวกมันนอกเย็บมันนอกพวกมันนอกแล้วนี่โอันนี้ที่ว่าเห็นเป็นไอ้ใสๆดำๆเขียวๆนี่บโมมันยังได้น้ำไดนหนิกรเจ้าชีวานกล้าวานเข่าได้หนินี่อนงกระเจ้าเที่ยวไปไหนไปหนาบ่อยเอ้ยเบิ่งไว้นี่ฟังนี่ก็มีนี่นี่ขันบมดเสื้อนะว่าชีวามาะทายไม่บอกในเมืองนี่บ่นี่กระทงหน้านี่ เบิ่งเอาบอยเอ้เจ้ายาโซหลายโซเ<ม>นี่ยมันบ,บูแมนนะเบื้องของเขาก่ <c oughs> อนยาโซหลายโซเนี่ยบูแมนนี่แล้เบิ่งเอานี่เอาคว่ำชิดแบบได้วะว่าบูแมนไหนบอยเอ้เออ นี่แหละคือประเทศกาลิดเออโบอต้องอวดเนาะแมนโบต้องอวดเมืองที่ละ่ะไฟโซล่าเซลล์ไฟโซล่าเซลล์เต็มเลยเบอร์เขาสุดสายเลยวันนี้มันไฟโซล่าเซลล์ทางโคง้งทางเข่งวันนี้เพื่อให้ย,ย่างดีเลยมีไฟม,มีไฟสัญญาณเพสัญญาณใน,น,นเรียบร้อยเออเบิร์เขาว่าอยู่บ้านนอกเลยบอยอยู่บ้านนอกเลยยังมี ไอ้ยังก่อเทศบาลเก็บขยะบ่อยเอ้ยนี่เพิ่งเบิ่งเนื้อนี่มุเบิ่งเดี๋ยวันก็มาเสื่ออีกอ,อ่ะนี่เห็นบ่อติดกับทงหน้านีเา่เบิ่งอ่ะคว่ำมันนอกบ่อยเอ้ยอันนี้แค่มันนอกเดี๋ยวจะมือเขาในเมืองเดี๋ยสิไปให้เบิ่งคนในเมืองมันเป็นอะไรเออความันสิแตกต่างประมาณไหนความมันสิแตกต่าง,งากันบ่อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งมันนอกเลยไม่อยากมันนอกมันนอกแล้วพูดต้นใหม่ ทุกไงทุกนาเสียงดังอีดาดีนาดเอาฟังฟังฟังเสียงฟังเสียงวันนี้เสียงตดได้เสียงเขียดตะแอะได้น่ะเออนี่แหละเดี๋ยวจะโอ้ยแบบลังบ้านเจ้าของบบนีอันจะไปโซ่เพราะเขาซองเขาไปอ่ะเขาเห็นเบิ้ลนี่มันต้องหลังบ้านแบบนี้เขาจังโซ่ได้เอออันนี้ก็ฝากไว้ถึงไอ้บอยเนาะ เราสุากป่ากเจ้าะได้เลยบอยเ้าจะหาว่าหาว่าให้อีกบ่ได้ไหนเฮารักความเป็นจริงแมนคว,มแค,วมความเป็นจริงนี่แต่คอยหันคอยบุกเคยไปดอกบ้านเจ้าค่ะแต่ว่าคอยเคยมาแต่ประเทศไทยเออ,ออย่างอยู่พี่มันมีงานเห็ดมีเงินนองเงินเดือนประเทศไทยกับประเทศเล่าบ้านพี่เมืองนอกได้พอย <c oughs> เออ ยาย,าย่าแสดงเลยไดบ่อย,อยนี่ s <S โมเมนต์ว่าชิเพอเบาแลว้วเบาได้ที่ไปอินฟูประเทศลาวเขาบอกกับบ้า,บานพี่เมืองน้องเขาบ่อยเอ้ยอย่าไปเรีนอ,อันนี้นะครับผมผมผมนี่นะครับถนนบ้านกูมีถนนบ้านเมืองมีไหมห มันมีประเทศเล่าอเดี๋ยวกูเมื่อเดี๋ยวุจิไปถ่ายให้เบิรงนบอยเออนี่ขันบอแล้วกัขนาดว่าทางขึ้นภูอ่ะยังเป็นทางดำอ่ประเทศเล่าอะไรเยอะเน่นันบอยเอ,อ้ยเนี่ยนี่พัฒนาเนาะบอยประเทศไทยนี่ไปสร้างให้นี่ถนนนี่อ่าเออโอนนัี้รถไปให้ไปหน้ากันจะบ่น นี่รถกระบะนี่ uh, เออมอเมอร์รถรู้เลยเนาะฉันว่าบอกว่ารถรู้กับผมแล้วคือไอ้บอยแล้วไทยอะไรแลเดี๋ยวก็ฟอร์ดเลมป์เตอร์รถรู้ออว่ะมี่บ้านกูมีอ,อ่ะอุ้ยไอ้บางในประเทศลาวนั่นเฮงไลฟอร์ดเลมป์เตอร์นั่นซื้อสดอีกบางหากดาวด้วยเาะโม่หันเลยฝั่งนั้นเนาะฉันว่าว่า,วา,วาคนประเทศกัมพูชานี่มีมีเงินนะครับ มีเงินจะซื้อได้ว่าไงครับอยากฝากถึงไอ้บอยแหละเนาะอยากฝากถึงไอ้บอยวิญญาแต่ว่าคนคนอื่นนากับบบบบบบอบมคนคนอื่นตามดีข่อยไม่เห็นงานข่อยอ่ะบอยนี่นะเพื่อนเป็นคนที่ว่ะเป็นอินฟูนะแต่ว่าสั่งความเชื่อไปทางที่พิษห้กับเด็กน้อยเยาวชนรอดย้อนไผ่บดเนี่ยอย้อนไพ่ย้อนมอฮอลาดหรมอบอยนี่ โอ้ยโตก็เห็ดนะบุเฮ็ดเห็ดในคนหมู่เห็ดในหมู่เรือร้นแต่ขอไม่อินฟูนะแต่ว่าเอาความเสื่อปิดพิษไปให้คนเหล่านั้นแล้คนเหล่านั้นกับเสื่อนะบอกคุณเสื่อนะเจ้าบ่งที่เราไปเห็ดหยียบทุงซาดบังไปเห็ดในสิ่งทีมันผิดพิษบัที่ได้อยู่ยากมันอยู่ลําบากไปเห็ดแนวนั่นกันซ้ำกันครับตัดเส้นทาาหาอยู่หากินเจ้าของแล้วพืนไว ทุบหมอ้อข้าวของตัวเองเ,ออเป็นการทุบหมอ้อเขานเนี่ยเขาสารเนาะเขาสารเต็มไฮเต็มโอง่งนี่รถมอหน้าได้บอยออนี่บรถมา้าเล่นชนเชนชนเช,ชนอย่างนี้นี่นเอาบอกคุงเดี๋ยวเขาไปอีกจุดจ<อ>ุดหนึ่งดีกว่าอบอเลเจริญดีกว่าอ๋อบอเลจเจริญเจริญสำหรับเฮานะ,ะนแต่ว่าคนไทยเขาเจ้าเอื้อนว่าสะดวกยี่สิบสมุงแม่น แต่ว่าคนไทยก็จะเอิ้นว่ามันบ่ได้เจริญนะแต่สําหรับตัวเฮาเขาไม่เจริญเดี๋ยวเฮาโอเคคลิปนี้เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันอีพีต่อไปเนาะติดตามเบิ่งแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอีพีต่อไปนะอ้าวเอาเห็นคลิปนี้กะฝากถึงไอ้บอยเ้จาอย่าโซ่ไลไอเอ้ไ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 อ้ใครนี่บบได้ว้าวเลยใครนี่บบได้แบบ เป็นคนกัมพูชาได้ข่อยแต่ข่อยก็ยังอายแทนได้ข่อยก็ได้เอา้าคลิปนี้เขาบอกว่าเังไรไว้ทำนี่แหละแต่ฝากถึงไอนะ้บอยเด้อกับอินฟูที่กระลังโอ้ย่าสุโสร่อยก็ข่อยก็่อยอยายขนาดว่าข่อยเป็นประเทศเพื่อนบ้านแต่คอยยังอายได้ยังเอา้าคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะเนาะเข้าว่าถึงไอนะ้บอยเนาะอันนี้ก็ถ้าผู้ใดมีความคิดเห็นเนี่ไดก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนตนะ์ไในเนาะ คอมเมนต์มาเวา่ามาพูดมาคุยกันว่าข่อยเว่าวพิษว่าวพิษแบบได้เปรียแบบเทียบเนี่ยแหละกับคอทษขคอไผ่เนาะถาว่าเว่าวพิษว่าถึงเนี่ยแหละกับคอทษขคอไผ่ไว้นะที่นี่แหละไวะ้ในคลิปนี้ถามเป็นว่าขอ่อยเฮ็ดไปมันบ่ดีกะไอ้คอมเมนต์เข้ามาเนาะถ้าชิงได้มันดีกะคอมเมนต์เข้ามาคือกันเพื่อมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะเอ้าคลิปนี้ก่ะอยากกันไปในเพียงเท่านี้เนาะสะ สบายดีสบายดีเบาแนวสวัสดีครับพ่อคู